นี่ตอนนี้นะคะกำลังนั่งพักกันอยู่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่มาลี
อาหารเย็นเรานะคะ
สบายสบายใช่ไหม
แม่บอกให้เตห่อข้าวมากินแล้วแต่จะกินข้าว
เดี๋ยวเราก็จะนั่งกินข้าวกันใช่ไหมไม่รู้ตอนไหน นี่
ไม่นี่คืออาหารเย็นเรานะคะ อาหารเย็นเรา
นี่เห็ด
ที่
พี่ตะวันตอนแรกก็ตื่นเต้นกับเห็ดมากเลยหลังๆมาก็จะไม่เอาแล้วนะ ไม่เอาขาไม่เอาตัวละ
ไม่เอาขา
<laughs> โอ้ว้าวทุกคนตรงนี้คือแบบ สวยมาก เป็นป่าที่แบบ ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะความสมบูรณ์ของธรรมชาติ แม่ฮ่องสอนของเรา เราเดินผ่านไปผ่านมาเราก็ต้องอนุรักษ์ไว้นะคะ นี่ สวยมากเลยอ่ะ นี่ใช่ไหมแอ่งน้ำโอ้โห นี่ใช่ไหมลูกพลับ นี่ไง มี
ใช่เนี่ยลูกพลับ
อันนี้คือมีแอ่งน้ำนะคะทุกคนให้วัวได้กินน้ำนะวัวควาย แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าลูกพลับธรรมชาติทุกคน เคยทานกันไหม นี่
ไหนแพทมาดิ
นี่
ใช่
เนี่ย แต่กลิ่นหอมมากเลยเนาะ
มันกินได้เขาเคยกัดกินแล้ว
เหรอลองกินดูไหม
รำคาญตรงที่ว่ามันฝาดอ่ะ
ต้นมีไหนคะต้นพี่ต้นมีไหน
ต้นข้างบนนี่แหละ
ฮะ ถ้าหาต้นไม่เจอนี่ไม่กิน โอ้ทุกคนหอมมากอะ ต้นนี่ไงนี่ไงอันนี้คือต้นนะคะ ลูกพลับป่านะทุกคนโอ้โหเพิ่งเคยเห็น
กินได้
นี่ ลองกินดูก่อน
หอมแต่มันฝาดอ่ะ
หอมมาก
กินแล้วมันฝาดติดลิ้นอ่ะ
ลูกพลับ เดี๋ยวลองกินดู นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะคะว่าลูกพลับป่าจะเป็นยังไงนะ
หวานแต่ฝาด
เป็นอย่างนี้กลิ่นนี่คือแบบหอมมากเลยนะต้องกินอันนี้เลยใช่ไหม
อร่อยป่ะใช่ใช่แก่แล้ว
แกะเปลือกออก
รสชาติเป็นไงบ้าง
ลองเอาลิ้นแตะดูก่อนมันฝาดแต่หวาน
รสชาติเป็นไงบ้าง มีฝาดมีหวานไหม
หวานมากทุกคนแต่มันจะฝาดนะ ฝาดไหมคะพี่กินไม่ฝาดหรอเออ
ฝาดเฉพาะที่มันผิวๆหรือเปล่า
อ้าวเหรอ
อันนี้ก็สุกนะ
ต้องกินข้างในลึกๆเลยปะเพราะเมื่อกี้เรากัดตรงผิวๆมันอะ เนื้อมันหวานใช่ไหม
โอ้ยหวานมากเลยทุกคน
ตอนแรกเขาก็ไม่รู้แต่ไกด์อ่ะกินให้ดูเราก็เลยเอ้ยทุกคนมาก็กินกินก็คือว่ามาถึงตรงเนี้ยคือต้องแบบพับเนี้ย
หวาน ถ้ากินแล้วตรงนี้ต้องเพิ่มพลังนะถ้ามาถึงจุดนี้แล้วอ่ะคน
แต่มันฝาดมากเลย
ได้คนที่หมดแรงอ่ะแล้วมาถึงจุดนี้นะ
มันจะติดลิ้น
ถ้าได้เจอลูกพลับเนี่ยนะ
แต่หอมมากเลย ขึ้นมานี่คือได้
เพิ่มพลัง
พอมันฝาดแล้วเดินไปกี่ร้อยเมตรก็คือยังนึกถึงใช่ไหมอี
กลิ่น
ใช่
หยังว่าเนี่ย
แต่กลิ่นมันเหมือนอะไรเนี่ย เหมือนแมงอะไรที่อย่างอะ
หอมแล้วก็มีเยอะมาก
ละมุด
มุดป่าเหรอ
ลูกเต็มเลย
เนื้อเหมือนละมุดนะคะ แต่ว่าหน้าตาเหมือนลูกพลับใช่ไหม โอ้อะไรกัดเนี่ยยุงกัดน้องแน่ๆเลยเนี่ย
แต่กินเหมือนทุเรียน
<laughs> กลิ่นเหมือนอะไรไม่รู้อะ
เอาแล้ววะอีหยังวะมาแล้ว
<laughs>
เริ่มปาดแล้ว
เนื้อฝาดใช่ไหมคะ ครั้งแรก
ฝาด แต่หวานฝาดติดลิ้น
หวาน แต่ว่าใช่มันติดลิ้น
ขูดออกเขากินหมดละ
มันลิ้นน้องเป็นสีแดง ขี้ฟันเต็มเลย
กินมันต้องปอกเปลือกออก กินแต่เนื้อมัน
แต่ตรงนี้เป็นโซนที่วิวสวย แล้วก็เดี๋ยวเดินไปข้างหน้ามันจะมีที่หนึ่งที่วิว
ไป
จริงน่าจะมีชิงช้ามาตรงนี้เนาะ
ไปกันต่อ อะไรคะ
ยา
ขอบคุณค่ะ โอ้โห มียาให้ด้วยนะคะ ยาดม ยาดมน้ำมันเขียวค่ะ สุดยอดมาก กลิ่นหอมมาก
หอมมาก
อันนี้ขายหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่คายค่ะ
นี่ ทุกคน ที่มาเลียวให้นะคะ ให้ทุกคนด้วยค่ะ สุดยอดมากนี่
ถ่ายรูปให้เขาสวยๆนะ
นี่ ถ่ายรูปให้เขาสวยๆ <laughs> ให้ยาดมไป น้ำมันเขียวนะคะ ตราแม่กุหลาบ
เอาทาแถวแถวตีน
ค่ะ
อัน หักเลย
ค่ะ เนี่ยน้ำมันเขียวแบบนี้เขาชอบทากันเนาะ ใช้กันอะ
ใช้ดีด้วยนะ
ใช้ดีด้วยนะคะทุกคน อยากได้ก็สั่งเอานะคะ ไม่รู้ว่าขายหรือเปล่าที่แน่ๆบอกให้สั่งละ
บาท10 บาท
10 บาท 10 บาท คนละ10 บาท ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนเลยนะคะ ไม่รู้ว่าพี่เยยบอกว่าข้างหน้ามีวิวสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยดีกว่าเนาะ โหทุกคน หมอก ฝนค่ะ มาเต็มเลยนะคะนี่ มาพร้อมเม็ดค่ะ นี่ น่าสวยมากเลยอ่ะ เราอยู่ท่ามกลางหมอก สุดยอดมาก ดู มองขึ้นมานี่คือแบบ ขึ้นมาเต็มเลยนะ โอ้ยอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสจังเลยอ่ะ นี่เต็มเลยค่ะกำลัง ลอยขึ้น โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ทุกคนเราไม่เคยเห็นอ่ะ เรียกว่าอะไรนะ
ถ้าอากาศ 100% บริสุทธิ์ มันจะมี
ใช่ แสดงว่าที่นี่อากาศดีมาก
อันนี้ ดอกอะไรไม่รู้แต่ว่ามันจะออกประมาณ หน้าหนาวเป็นสีชมพูอ่อนเป็นเถาระยะ แต่เป็นต้นเนี่ยนะคะสีชมพูอ่อน
อืม
อันนี้ส้มปี้เก็บยอด
พยายามกิน
ยำกินอันนี้ กุหลาบพันปีสีชมพูขาว ออกหน้าหนาวเช่นกัน แล้วก็ ไหนเนาะ มีต้นนึง สีม่วงเรียกว่า NR
เอ็นอาอันนี้เป็นอะไรนะเมื่อกี้ฝอยอะไรนะฝอยลม
ใช่ ฝอย
โอ้ ออกเต็มเลย
บังไปหมดแล้วค่ะข้างบนคือหอชัย บังไปหมดแล้ว หมอกลงค่ะหมอกฝน แค่เดียวแล้วมันเย็นแต่ว่า
นี่ทุกคนเรามาถึงแล้ว
จุดเนี้ยจุดเปลี่ยนโปรไฟล์
ใช่ไหม
ใช่โปรไฟล์ของเพจยอยเที่ยวตามนกคือตรงนี้
มันขาวเพราะว่ากล้อง
แล้วก็รูปโปรไฟล์นะเป็นเกียรติเป็นสีมากเลยพิธีกรช่อง3เป็นคน
มันไม่ได้เกี่ยวกับ
อ๋อจริงเหรอ
ถ่ายให้อ่ะรูปนั้นอ่ะ
ดู หมอกขึ้นนะคะทุกคนตอนนี้
ใครเป็นนางแบบอ่ะคือทุกคนอยากเป็นนางแบบหมดนะพี่แล้วตอนเนี้ย
นี่
สวยเด้ออภรรยา
หมอกเต็มเลยนะคะ พี่ตะวันกำลังขึ้นมา
หน้า หมอกมาแล้วค่ะตื่นเต้นกับหมอกจนลืมเวลานะคะอย่าลืมนะคะทุกคนเราต้องไปกางเต็นท์อีกแล้วก็เตรียมทำกับข้าวมื้อเย็น
ไม่ล้อกล้องอ่ะ มันจะเก็บไว้ยังเนี่ย
โอ้
ตรงนี้เป็น
เย็น เรายังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
สันหว่าวาโจเดี๋ยวจะพา
เราต้องเดินไปทางนี้เหรอคะพี่
พวกเนี้ย
โอ้เราต้องเดินเลาะนี่ไปนะ
เดินเส้นนี้
เนี่ยเราก็ไป
แล้วก็ขึ้น
แล้วก็เราก็ต้องไปขึ้นที่นู่นไหม เห็นที่ดอยนั้นไหมใช่ไหม
เรายังต้องไปต่อค่ะ
เราต้องขึ้นเดิน
โอ้เราจะเห็นทางไหมเนี่ยดูดิ
ไม่อนุญาตให้พักนานค่ะทุกคน
ไป
เดี๋ยวต้องได้กางเต็นท์เตรียมอาหาร
หมอกมามาเร็วไปเร็ว
มันขาวหมดเลยเนาะมันมีสีเขียวเลยอ่ะ
อีดถ่ายรูปให้เราหน่อย
และอย่างกล้องของ
ข้างล่างก็
พี่หน่อยมันยังเขียวอยู่ของเขายังเขียว
เออกล้องพี่ยอยสวย เป็นยังไงบ้างคะแม่ บรรยากาศชอบไหมคะ
แม่จะไม่ไหวแล้ว
บรรยากาศคือดีมากเลยขึ้นมาแล้วคุ้มมากนะคะ คุ้มสุดๆเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่า
ฟังดูชื่นใจนะอากาศดีเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวจะได้ไต่สันดอยคราวนี้แต่พวกเนี้ย
ใช่ใช่ โอ้ยเราต้องไปสันดอยนะทุกคน
มากัน
พี่อย่าเพิ่งไปถ้าจะเพิ่งไปดูว่าแบบนี้มันสวยหรือยัง
เย้
ไหนมา
ไลฟ์สดเหรอคะ
ดูให้ ไลฟ์สด
โอ้ยดีเบอร์
น้องแพทไปด้วยมาแล้ว
ใช่แล้วน้องแพทไปด้วยจะไปยังไงก่อนเดี๋ยวไปยังไง
ไหนขอดูรูป ว้ายสวย
สวยไหมได้ไหม
สวยได้เลย
เนาะดูแบบ
ได้เลยเพราะว่ามันไม่เห็นหน้า
<laughs> ได้วิวใช่ไหม
ถ้ามันเห็นหน้ามันจะไม่สวย
ไป
ตกลงจะชมหรือว่าจะหยังไงบัดนี้บอก
ยกเว้นสาวน้อยคนนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยนางก็แบบสวยตลอดกาล
ทำไมนะ โอ้ยจริงเหรอคะ
เป็นเรื่องจริง
ไปเราจะไป
แล้วที่สำคัญคือ
ไต่เสา ดอยวะ
นางเป็นคนน้ำอดน้ำทนมากค่ะ
นี่
แดดสู้ฝนสู้
โอ้ยสวยอ่ะแม
ดูข้างล่าง่ค่ะเหวข้างล่างเนี่ยทาง
ใช่นี่ค่ะ
มีแค่นี้แหละ
ไป
น้องเดินน้องยังต้องเกาะ
ใช่ต้องเกาะค่ะคือน่ากลัวมากพี่ชูสั่งมาเที่ยวนะเดี๋ยวพี่จะพามาเที่ยว
เมื่อวานพี่ชูศักดิ์เขาฝากทำบุญมา200 เอาไปให้พระอาจารย์เรียบร้อย
อ๋อจริงเหรอคะ อ๋อดีเลยค่ะสาธุด้วยค่ะไปพี่ไปต่อ
ไม่เห็นน้องแพทไลฟ์สดเลยน้องแพทกำลัง
อันนี้ไงนี่ไงเอาช่องพี่ยอยนี่พอละเดี๋ยวพี่ชูศักดิ์มาช่องน้องอีกเดี๋ยวพี่ยอยเหงา <laughs> ไป
ถนนนี่หน่อยเดียว
หนูอยากไปทางนู้นแล้ว
ตอนนี้เราจะไต่เขาดอยกัน
ตื่นเต้นมากเลยทุกคนเดินไปแล้วก็ตื่นเต้นไปนะ
ซึ่งไม่แน่ใจนะว่าสัญญาณมันจะขาดหายไปตอนไหนไหม เพราะว่าต้องเดินอย่างระมัดระวังค่ะ
โอ้ยเราชอบมากเลยอะ
มันเริ่มชันแล้ว
<laughs> แม่เจ้า ตื่นเต้นทุกคน อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัส
ชันนะทุกคนเดินระวังด้วย
ถ้าไม่ได้มาแพทขอเป็นตัวแทนในการพาเที่ยวนะคะในแม่ฮ่องสอนนะคะในวันนี้เป็นไงบ้างคะพี่
โอ้สวยมากค่ะได้พบกับน้องแพท
เดินมา สวยมากคุ้ม ฮะ
มาเลยพี่ศักดิ์บอกว่าได้
คุ้มมาก ได้มารีบมารีบมารีบมาถ่ายนะ
แพทไปก่อนได้เดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ไปเดี๋ยวไป นี่ รอดูวิดีโอใน YouTube เลยนะคะ
ทางแคบมากค่ะไปพี่มาดูไปก่อนเลย
นี่ อุ้ยคนนี่ก็เก่งเนาะหาทาง
ลงขวานะคะถ้าออกซ้ายจะลงหมู่บ้านห้วยฮีนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ให้ออกขวา
นี่เราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะทุกคนแล้วก็เราจะไปนอนตรง หงอนที่สองนะคะ อยากให้เห็นหน้าตัวเองจังแป๊บนึงนะ <laughs> นี่เป็นยังไงทุกคน บรรยากาศคือแบบดีมาก อยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวค่ะคือถ้าเราอยู่แบบนี้เราสามารถแบบจะเสียงดังแค่ไหนก็ได้ไงใช่ไหม
ใช่ค่ะเสียงดังแค่ไหนก็ได้แต่ลมอ่ะหอบเอาเสียงเราไปด้วย
ใช่จริงเหรอ
อยู่ดอยไหนเขาก็จะได้ยินนะคะ
โอ๊ยใครอยู่ดอยไหนบ้าง ได้ยินเสียงแพทไปหมดแล้วนะ ลมแบบสุดยอดมากเลยอ่ะใครก็ได้ถ่ายรูปไปที <laughs> ถ่ายรูปให้หนูด้วย
รู้หรือยังว่าไอ้ที่เราชวนมาเนี่ยมันตรงปกอยู่นะ
ชอบมากเลยทุกคน
บอกว่า พี่ยอยถ่ายรูปสวยอ่ะไปถ่ายที่ไหนก็สวย
นี่เห็นไหม
เขากลัวมาแล้วไม่ตรงปก
มาแล้วตรงปกจ้าทุกคน
ใช่ไหมแพท
ตรงปกเลยจ้าสวยมากบรรยากาศดีมากอันนี้คือถ้าสมมุติว่าเรามาช่วงฤดูหนาวนะคะเราก็จะเห็นดอกสีชมพูสีม่วงนะคะอันนี้นะแล้วก็อันนี้ก็เป็นยานะรากเนี่ยสามารถเป็นยาได้นะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วนะคะทุกคน ตื่นเต้นมากเลยเราไป ที่พักเราแล้วก็เราไปทำอาหารกันดีกว่า คือสวยอ่ะชอบมากเลยอ่ะ ดีนะคะ ขึ้นมารอบนี้คือแบบฝนไม่ตกนะ เพราะช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะ อุ้ยต้นอะไรเนี่ย เม็ดอะไร โอ้ อันนี้เม็ดอะไรนะ ไอ้ลูกอันนั้นนะ ทุกคนขึ้นแล้วนะ เม็ด เหมือนเม็ดอันนั้นเลยอะ อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยฟ้าร้อง เหมือน เอ๊ะลูกอะไรนะ เกาลัดป่า นี่ เห็นไหมคะ <laughs> ทุกคนดูตาเขาก่อน โดนอะไรกัดก็ไม่รู้ โอ้ย อยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวมากๆเลยอะคือดีอะ เราชอบมากเลย เดี๋ยวแพทจะเดินไปสันดอยแล้วนะคะทุกคน เสียวเหมือนกันนะ คือแบบเดินมาพูดไปด้วยนี่คือขาสั่นติ๊ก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 เลยนะ แต่รู้สึกว่าชอบมากเลย อยากทิ้งทุกอย่าง ไว้ที่นี่พี่ยอยนู่น เห็นไหมคะข้างบนนู่น นู่นพี่ยอยอยู่นู่น ถึงนี่แล้วนะ
นะคะทุกคน
ถึงนี่แล้วนะ
เลยสาวแพทอยู่ข้างล่างแล้ว
อยู่นี่แล้ว
แล้วหมอกก็ปะทะร่างเต็มๆค่ะ
สวยไหมสวยไหมถ่ายรูปให้หน่อย ไม่มีใครอยู่ตรง
สดชื่นมากเลย
<laughs> เดี๋ยวไปแคบเอา
ไม่แคบได้
เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นแล้ว นี่หมอกจังๆ อันนี้คือเรามาถึงสันดอยสุดๆแล้วนะ สันดอยที่หนึ่ง นี่เม็ดอะไรก็ไม่รู้สวยดี เห็นไหมคะ สันดอยสันดอย อันนี้เรายังไม่นอนดอยนี้นะคะ เราจะขยับไปข้างหน้าอีก ตื่นเต้นมากเลยทุกคน ขนาดเป็นคนดอยยังตื่นเต้นขนาดนี้นะ เย้ ถึงแล้ว โอ้ย ว้าว นี่ค่ะ โอ้ยหมวดจะบิน ลมเย็นมาก บรรยากาศคือแบบ สดชื่นสุดๆไปเลย คุ้มมากทุกคน คุ้มสุดๆ โอ้ยตรงนั้นสันดอยสวยมากเลยอะ ดอยหงอนไก่ ตรงนั้น ค่ะจะเป็นดอยหงอนไก่ ทั้งเหนื่อยทั้งสนุกอะทุกคน ตื่นเต้น ตื่นเต้นกับธรรมชาติ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปนอนตรงนู้นนะคะ ทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าแพทจะพาไปทำอะไรกินนะคะ ในตอนเย็นนี้นะ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นสันดอยแบบนี้นะทุกคน เอ้ยอยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแพทจะเป็นตัวแทนนะคะ พาเที่ยว ธรรมชาติในแม่ฮ่องสอนเองนะคะ พี่ๆชอบกันไหม ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แพทด้วยนะคะ แล้วเป็นกำลังใจให้แพทด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บรรยากาศดีสุดๆเลย อยากทิ้งทุกอย่างไว้ตรงนี้จังเลย